การมีอาชีพที่สองสามารถเป็นทางเลือกที่ดีเพื่อเพิ่มรายได้ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในการเงินและชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะเลือกอาชีพที่สองที่เหมาะสมตามสถานการณ์ และความสามารถของตนเอง นี่คือข้อมูลที่เป็นแนวทาง ข้อ 1 คุณควรเลือกอาชีพที่มีความยืดหยุ่น ข้อ 2 คุณมีโอกาสได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ข้อ 3 สามารถจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างงานหลักและงานเสริม ข้อ 4 ทดลองทำงานเสริมเป็นระยะเวลาหนึ่ง เพื่อดูว่ามันเหมาะกับคุณหรือไม่ ข้อ 5 จัดการการเงิน เพื่อตรวจสอบว่าการมีอาชีพที่ 2 จะมีผลต่อการเงินอย่างไร เพื่อให้ได้รายได้จากงานที่ 2 คุณเชื่อซิ คุณทำมันได้ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่คนอื่นทำได้แล้วคุณจะทำไม่ได้ เพียงคุณเชื่อในตัวคุณแล้วลองใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่วันนี้ ประกันชีวิตกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคล เป็นหัวข้อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าอาชีพตัวแทนไม่ได้มีแต่ขายประกัน แต่เรายังสามารถวางแผนการเงินให้กับลูกค้าได้ด้วย ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้เนื้อหาในวันที่คุณมาสัมมนา และหัวข้อสุดท้ายที่คุณจะได้เรียนรู้ในวันสัมมนา คุณจะสามารถเติบโตไปกับบริษัทไทยประกันชีวิตได้อย่างไร ซึ่งวิทยากรจะบอกขั้นตอนการทำงานอย่างละเอียด โปรดอย่าลังเลที่จะเรียนรู้ เพราะชีวิตยังต้องเดินต่อไป ทำต่อไปเพื่อตัวเราและครอบครัวที่เรารักจริงไหม หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือโทร 0658439930 แล้วพบกันในวันอาทิตย์นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร มันถูกต้องเสมอ